ครับหลังจากที่เรา นมัสการองค์เจ้าแม่กวนอิมพันมือเสร็จแล้ว เราก็จะพาท่านเดินชม รอบๆนะครับ ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมหินอ่อน เราจะเดินรอบ เก๋งจีนเจดีย์แปดเหลี่ยม เมื่อสักครู่ถามแม่ชีเขาบอกว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ มีลิฟต์เปิดที่ขึ้นไปข้างบนได้ มีภาพประวัติแล้วก็มี เห็นว่ามีพระบรมสารีริกธาตุด้านบนนะครับ ซึ่งวันนี้เขาก็ปิดไม่ได้ให้ขึ้น เราก็เลยไม่ได้ขึ้นลิฟต์ไปดูด้านบนนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบ ร่มรื่น น่านั่ง เป็น ตำหนักเซียนบนสวงสวรรค์นะครับ ก็จะมีเซียนหลายๆองค์ ผมก็ไม่ได้รู้จักทุกองค์นะครับตรงนี้ถือกระบี่ ก็น่าจะเป็นโป๊ยเซียน มาดูด้านซ้าย ตรงนี้ นะครับ และด้านนี้ก็จะเป็น องค์กวนอิม รายไปนะครับ รู้สึกเป็นหินอ่อนทั้งหมดนะครับ เอาละครับเรามาดูเซียนกัน มาชม องค์ เทพแกะสลักหินอ่อนนะครับ แล้วก็มีพระโสดาบัน น่าจะมีอรหันต์ โพธิสัตว์ หลายๆพิมพ์ หลายๆรูปนะครับ อันที่จริงเราจะเรียกไม่ได้เรียกหินอ่อนนะครับแบบนี้ถ้าเป็นทางเทวะเราจะเรียกหินน้ำนม เป็นหินอ่อนแต่เป็นสีหินสีน้ำนม แต่ว่าก็ไม่ทราบว่าที่นี่ เขา จะเรียกเป็นหินอ่อนหรือว่าหิน ประเภทใดนะครับ ให้ได้ชมไปเรื่อยๆที่นี่ยศมีหิน น้ำนมหินอ่อนเนี่ยแกะสลักเยอะมาก เรียกว่า พื้นที่ไหนถ้ามี จุดที่ว่างเขาก็เอามาวาง เต็มรอบๆพื้นที่ เฉพาะหินน้ำนมนี่ก็ มูลค่าน่าจะ มหาศาลอยู่พอสมควรทีเดียวก็แสดงให้เห็นว่า น่าจะมีการมาเคารพสักการะ ที่นี่กัน มากมายเพราะว่า น่าจะใช้ทุนทรัพย์ในการก่อสร้าง ผมไม่กล้าประเมินนะครับ เป็นหมื่นน่าจะเป็นหมื่นหมื่นล้าน พันล้านไม่น่าจะอยู่ครับเฉพาะเก๋งจีนเฉพาะ สถาปัตยกรรมที่เห็นอยู่เนี่ย น่าจะมากมายมหาศาลก็เชื่อว่า เป็นความศรัทธาที่มีต่อองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม เชื่อ แล้วดีต่อใจ เขาคงจะ เชื่อ ในสิ่งที่หลายๆคนไม่เคยเชื่อ แล้วเขาก็ได้รับ ได้เห็นในสิ่งที่ หลายๆคนไม่เคยได้ ซึ่งGoodNice Channel ก็ได้พูดเสมอๆว่า เมื่อคุณเชื่อมีกระรอกด้วยครับเห็นกระรอกไหมครับ กระแตครับกระแตเดินต้นไม้อยู่ เห็นนะครับกลางกล้องเลยเดี๋ยวเราจะได้ค่อยเดินไปไม่รบกวนเขา ก็อย่างที่GoodNice Channel ได้ พยายามบอกให้ทราบอันนี้ถ้า1 2 3 4 5 6 7 8น่าจะเป็นโป๊ยเซียนนะครับ น่าจะใช่ครับ แล้วก็มี หญิงรับใช้1เป็นหญิงรับใช้บนสวรรค์นะครับ ใช่ครับเป็นโป๊ยเซียน โจชือครับ ก็ในเมื่อเขาเชื่อในสิ่งที่ไม่เคยเชื่อและเขาได้ในสิ่งที่เขาไม่เคยได้ เขาก็จะพร้อมใจกัน ทำบุญถวาย อันนี้แด่โพธิสัตว์กวนอิมผมก็เคยได้อะไรจากโพธิสัตว์กวนอิมทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าสปอนเซอร์ก็บอกว่าให้มาช่วยถ่ายทำคลิปนี้ ออกรายการก็เลยมาถ่ายให้ ก็สวยสดงดงามครับ สมกับที่ เดินทางมาไกล มาถ่ายทำนะครับอันนี้เป็นฝั่งเดียวนะครับเรายังมีอีกฝั่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้ข้ามไปดูนะครับ อย่างที่เรียนให้ ท่านผู้ชมทราบครับ มี ค่อนข้างเยอะนะครับที่นี่ มีองค์เทพเจ้าหินน้ำนมเนี่ย มากมายใช้คำว่ามากมายมหาศาลทีเดียว ลองคิดสิครับว่า อยู่ดีๆ ถ้าเราไม่ได้เชื่อ ในปรากฏการณ์ในปาฏิหาริย์ของเทพเจ้า ในสิ่งวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในกรณีอันเนี้ยเป็นเซียนนะครับ หรือเป็นเทพเจ้าของจีนโอเค เจ้าแม่กวนอิมท่านเป็นพระโพธิสัตว์ แต่หลายๆเซียนเหล่านี้ถ้าตามหลักของศาสนาแล้วก็เป็นพระโสดาบัน คือได้อยู่ในสวรรค์เป็นเทวดาเป็นเทพ ก็แปลว่าได้บำเพ็ญเพียร ได้ทำบุญบารมีมาหลายภพหลายชาติ ก็ได้ไปเกิดเป็น เทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้า ก็เชื่อนะครับว่าท่านเหล่านี้ มีพลังดลบันดาลให้ อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเชื่อแล้ว ดีต่อใจ ทำเถอะครับ ความเชื่อนี้ไม่ได้เสียหายอะไร เราก็ไม่ได้รบกวนผู้ใด เช่น มีหนี้มีสิน ที่คนอื่นติดหนี้สินเรานะครับ ก็มาขอ ให้ ชดใช้หนี้ให้เราได้ ถ้า มีหนี้สินกับใครก็ต้องขอให้เรื่องทำมาหากิน ขอในเรื่องของโชคลาภ ให้เราทำมาหากินแล้ว สามารถที่จะเอาไปใช้หนี้ใช้สินได้ นี้ผมก็ได้เดินกลับมาด้านหน้านะครับ มีเปิดให้รถจอดให้เข้าแล้วเมื่อเช้าเราเข้ามายังไม่มีรถเข้ามานะครับ อันนี้ก็ เป็นด้านหน้า เวลาเข้ามาก็จะเจอ เหล่านี้ก่อนผมก็พาเดินชม รอบๆนะครับอากาศเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาสักประมาณ9 โมง 9 โมงเศษๆ ข้างบนก็มีป้ายว่าสวนหินละล้านปี นะครับ จะเห็นได้ว่าก็จะมีรถเข้ามาจอด อย่างตรงเนี้ย ก็จะมีเทพเจ้าองค์หนึ่ง และนี่ก็คือทางขึ้นของตัวเก๋งนะครับ ทางขึ้นของมหาเจดีย์ เห็นว่ามี10ชั้นเลยไม่ต้องนับเพราะเขาบอกว่าชั้น8ชั้น9ชั้น10เริ่มที่ชั้น8มีภาพถ่ายมีพุทธประวัติ มีประวัติแล้วก็ มีพระบรมสารีริกธาตุ นะครับ อันนี้เขามีป้ายบอกนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตไม่อ่านทุกๆองค์เทพ ผมก็เห็นคล้ายๆท้าวจตุโลกบาลนะครับ แล้วก็มีเจ้าพ่อกวนอู มีเทพเจ้าต่างๆ ส่วนนี้อันนี้เป็นทางขึ้นลานข้างบนเขายังปิดอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดหรือเปล่า แต่ว่า เราก็เดินดูบรรยากาศโดยรอบๆไปก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นที่ เราได้เดินมาตอนแรก เราวนทางซ้ายนะครับวนทางซ้าย ด้านหลัง อันนี้เป็นห้องน้ำ อยู่ด้านหลังของ เจดีย์นะครับ มีฮวงจุ้ยชัยภูมิก็คือ เป็นบ่อปลา แล้วก็ เป็นเรียงรายหิน <laughs> ตุ่มน้ำ เนี่ยครับอย่างที่ เล่าไปสักครู่ว่า หินอ่อนหินน้ำนมเหล่านี้ ค่อนข้างจะมีราคาสูง การที่จะก่อสร้างได้ขนาดนี้ ผมก็อยากจะเปรียบเทียบว่า เฉพาะถ้าเป็นศาสนาฮินดูเองลำพัง ในตำหนักในวิหารหรือว่าในเทพมณเฑียร ก็ยังไม่ได้มี จำนวนของ การแกะสลักรูป ปั้นเหล่านี้ มากมายขนาดนี้ เพราะว่า ราคาก็ค่างวด ไม่ใช่ถูกนะครับ เรียกว่าแพงกันทีเดียว ฉะนั้นการที่แกะเหล่านี้ได้เนี่ยโอ้โห งบประมาณในการสร้างค่อนข้างมหาศาล อาจจะไม่แพงเท่ากับมหาธรรมกายเจดีย์ แต่ว่า ผมถือว่า ราคาน่ากลัวเลยครับทีเดียวทำไมถึงพูดเรื่องราคาเพราะว่าในเมื่อเขาศรัทธาแล้วเขาได้ เขาก็พร้อมจ่าย เมื่อพร้อมจ่ายออกมา เป็นการนำเสนอว่า ความศรัทธาไม่มีมูลค่าครับความศรัทธาเนี่ย เมื่อเขาได้ เป็นสิ่งที่เขาเคยขอเขาได้ในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาไม่เคยจะได้การมาทำบุญ ให้กับอนุชนคนรุ่นหลังสืบต่อกัน ในเรื่องความเชื่อศาสนาที่คุณนายบอกว่าเชื่อแล้วดี ดีต่อใจทำเถอะครับ ไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไร ในความเชื่อ ที่ทำแล้วดี ทำไมเราจะไม่ทำ เนี่ยครับนับจำนวนยังเหนื่อยนะครับถ้าใช้คำว่านับจำนวนเพราะว่าจำนวนค่อนข้างเยอะมาก ก็เรียกว่ารอบๆเทพน่าจะมีซ้ำบ้าง น่าจะมีซ้ำองค์ซ้ำชื่อบ้าง แต่ว่า ขนาดว่าซ้ำองค์ซ้ำชื่อแล้วเนี่ยด้วยขนาด กับด้วยจำนวน ทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่ธรรมดาธรรมดาที่ ผมใช้คำว่า งดงามวิจิตรพิสดาร ขึ้นมาเลยทีเดียว ถ้าเดินชมโดยทั่วจริงๆถ้าอ่านชื่อจริงๆเนี่ย ก็น่าจะใช้เวลากันหลายๆชั่วโมง ถ้าจะถามในเรื่องของการบูชาทั้งหมดคงใช้เวลากันเป็นวันๆ รู้สึกร่มรื่นครับเข้ามาแล้วสบายอกสบายใจ ใช้คำว่าเป็นความวิเวก เป็นความสงบ ดังที่ตถาคตบอกว่า ความสงบนั่นแหละคือความสุขที่สุดหรือนิพพานังปรมังสุขัง สงบได้ก็สุขยิ่ง นี่คือตำหนัก เจ้าแม่กวนอิมโชคชัย4นะครับ นี่น่าจะเป็นองค์ เง็กเซียนฮ่องเต้ อันนี้นะครับน่าจะเป็นองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ อันนี้ถ้าเดาก็น่าจะเป็นองค์ที่เป็นประธานความโชคลาภเพราะว่ามี คางคกสามขา มีกบสามขา แล้วแต่จะเรียกนะครับ ผมรู้สึกเป็นคางคกสามขา นี่เห็นไหมครับมีหีบ สมบัติ แล้วก็มีเทพเข้าเฝ้า น่าจะเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้นะครับ ใช่ครับเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้ หรือทีกงนะครับ มีหีบสมบัติ ซ้ายขวาเลย ก็นมัสการองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ได้ครับ องค์ใหญ่จริงๆองค์ใหญ่โตมโหฬารมาก แต่ว่าถ้าเทียบระดับแล้วก็จะมี ความสูงไม่มากกว่า องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราที่เนี่ยนะครับองค์ใหญ่สูงกว่า อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ นี่ก็น่าจะเป็นรูปพระโพธิสัตว์ ในปางต่างๆอันนี้ ทุกขกริยาขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับ นี่แน่นอนทุกคนเห็นจำได้ครับ เจ้าพ่อเฮ่งเจีย หน้าตาดุดัน นี่ครับ สัมมาสัมพุทธเจ้าตถาคตของเรา